เจอบอท เจอบอท
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับ subscribe ครับ โอ้โห นี่เป็น subscribe แรกของเดือนนี้เลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณโบบูจิ คุงนะครับ ดีจ้า โอ้โห แต่เห็น sub นี้ผมเห็น sub ตั้งแต่เช้าแล้วนะ sub แล้ว unsub sub แล้ว unsub นะครับ
ว้าว
รอบนี้กดอีกรอบนึงแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ กดให้ตกใจนะ สะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็ได้คลิปหน่อย
เอาทำไมผมมาอีกรอบอ่ะ อ้าว อันนี้หมดเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
กดอีกรอบเฉยเลยทั้งวงนะ
ถ้าไม่อยู่นะครับ เราเข้าไปคูไทยไปเก็บตัวบางไปอีกครับตอนนี้ดูว่าจะคมพอหรือเปล่าตอนนี้ตายไปสามตอนนี้เหลือตัวเหลือไวโอแล้วเบอร์ยอมตาย สามตัวดูว่าจะกันอยู่หรือเปล่าตัวแรกที่จะเกิดมาต่อคือมีนานะครับ อีกสิบวินาทีตอนที่ตีมาที่ป้อมกลางไปที่เรียบร้อยแล้วไวโอกลับมากัดป้อมลงรูเอาโดนค่ะกิ้งออกไปได้นะครับตอนนี้ยังอยู่ยังอยู่ตอนนี้มีนาอีกสามวิเกิดมานะครับต้องดูโอ้โห อิชาโดนเอาเว้ย ตกใจนะโอ้โห ขอบคุณสำหรับ subscribe ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ subscribe ผมนี่ลั่นเลยโอ้โหตกใจ ขอบคุณสำหรับ subscribe ขึ้นหน้าจอด้วยนะครับอืม